เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับกับแนวทางหวยฮานอย แนวทางเลือก แนวทางตัวเลข ลูกค้ามาอีกแล้วหยุดไว้ก่อนครับผมนะ ครับผมมาต่อครับไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว เคอรี่มาส่งของมากับแนวทางครับแนวทางเนาะแนวทางหวยฮานอย วันนี้วันจันทร์นะจะมีหวยลาวด้วยวันจันทร์ ก็ แนวทางเลือก ลาวบวกฮานอยผู้ใดมักก็จัดไป กับแนวทางของ Tomนิตถ้าผู้ใดมักในตัวเลขของ Tomนิตก็จัดไปครับก็ต้องมีเข่ามีหลุดเข่ามีหลุดทำใจนะครับผมนะต้องทำใจไว้ก่อน มา เมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้างสำหรับ เป็นไงบ้างได้กันแน่บอ เขาตัวเน้นนะครับผมนะเขาตัวเน้นตัวแดง เพื่อเดี๋ยวไปหาลูกไส้เอากับสั่งกระเป๋ามาให้ นั่นล่ะ พอดีอยู่เนาะ2 มื้อ 2 คืน <laughs> โอเคนะครับผมนะ มา เขาตัวแดงนะตัวแดงตัวแดง60ตัวแดงตัวเน้นด้วยครับผมนะ เข้าแล้วก็หยุดหยุดต้องหยุดนะครับผมนะแนวทางของ Tomนิตเข้าแล้วก็ต้องหยุด พิเศษฮานอย มา เมื่อวานครับฮานอยพิเศษออก920ล่างออก06เข้าครับเข้า2เข้า02แล้วก็06บนล่าง
เดี๋ยวไปเอาบันไดก่อน
เข้าบนล่างเลยนะโอเคครับ ส่วนฮานอยปกติออก055ล่างออก12ครับโอเค ส่วน VIP 637ล่างออก44นะโอเคไม่เจอกันเลยถ้าเขาแล้วก็ยุดนั่นแหละครับผมแนวทางของ Tomนิตเนาะเราไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไรเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางให้มักกันอยู่บอยังชอบ แนวทางกันอยู่ไหม มาช้ามากๆก็ต้องขอโทษขออภัย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือไม่งั้นถ้าถึงเวลาประมาณบ่าย 3นะเขามาค้นหาเลยครับค้นหา Tomนิตเราก็จะเจอกันเลยครับเดินหน้าตาเดิมๆคำพูดเดิมๆมาละ ฮานอยบวกลาววันนี้ครับ ฮานอยบวกลาววันนี้ ไปรับขออนุญาตไปรับโทรศัพท์ก่อนครับ ต่อครับผมมา มีรถมาอีกนะครับเดี๋ยวมันจะมาอีกแล้วค่ะแล้วรถเนี่ย มาครับผมมา ฮานอยบวกลาววันนี้สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่9ครับลูด9วิ่ง9เมื่อวานนี่อาจจะเว้าสับสนไปนิดนึงเนาะ ก็ สายลูดเขาก็จะเป็นตัวแรกเลยนั่นแหละครับบางที่มันอาจจะพูดผิด มัน พูดผิดไปบ้างนะ สายลูดของเรามันจะอยู่ตัวแรกเลยครับ ถ้าตัวเน้นกับตัวรูดอ่ะมันคือกันนั่นแหละครับ ตัวเน้นกับตัวรูดคือกันเราจะเอาไว้ข้างบนเลยครับ รูด9วิ่ง9วันนี้ครับ9จับคู่ครับ9ตัวเน้นครับตัวแดง90 90 95ครับโอเคตัวเน้น90 95มักบอวันนี้ไม่รู้ว่า จะ เป็นสายรูดหรือว่าเป็นสายเจาะหรือว่ายังไงนะครับผมนะแล้วก็แนวทางล้วนๆมา9จับคู่ครับ92 97รูด9วิ่ง9ฟันธงไปที่9สายรูดเนาะสายวิ่ง เราก็ขอ บอกเลยนะคะผมเมื่อวานก่อนเราเอาแมว อีซีเนี่ยนะคะผมมันป่วยเนาะ อีซีไป หาหมอ เสียค่าใช้จ่ายไป 1,200 เสร็จแล้วอยู่ได้2 วันครับวันนี้เขาเสียแล้วครับเขาจะมาบอกว่าเขาเสียแล้วเด้อพี่น้อง ก็ เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะธรรมชาติของทุกสัตว์แล้วก็ทุกคนต้องเสียเนาะโอเคเรารับทราบกันว่าวันนี้เราเกิดการสูญเสียแมวหนึ่งตัวครับก็เสียใจห้องไห้ไปห้องไห้เลยครับผมนะมาเว้าถึงโอเคครับ เกิดการสูญเสียไปแล้วเนาะเว้าถึงไม่ได้หรอกเปลี่ยนเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ มา ตัวเด่น อีกตัวหนึ่งครับ0ครับ9กับ0 0จับคู่ครับ02 05 07ครับ รอลุ้นนะเพราะว่าฮานอยอย่าขาดศูนย์ครับ มันไปบ่นานมันจะกลับมาเหมือนเดิมศูนย์ยังไงแต่ผู้ใดมัก ก็จัดไป มักแบบไหนมักสายจอสายลูดสายเด่นก็จัดไป ฮานอยบวกลาวไปเลยนะครับถ้าไม่เข้าเราก็ตามไม่ถึงที่สุดไม่ว่าจะเป็นลาวอะไร แต่ถ้าเกิดเข้าหยุดหยุดหยุดต้องหยุดนะครับผมนะแนวทางของ Tomนิตถ้าผู้ใด ก็ เราไม่เก่ง ที่มันจะเข้าได้ทุกหน่อยแล้วก็ทุกวันเราไม่เก่งนะครับผมนะมา ตกกันครับ52 57 72ครับโอเค ทวนอีกครั้งหนึ่ง ค่ะลูกค้ามาอีก52 57 72ครับ สาย เจาะสายลูดสายวิ่ง ตกกันผู้ใดมักแบบใด จัดไปครับจัดไปฮะ ครับผมเอาแต่น้ำแข็งบ่ จะเขาไปเปิดเอา ในตู้เย็นเลย อีกตู้หนึ่งครับ น้ำอยู่ข้างล่างมา ขายของไปด้วยลงคลิปไปด้วย จับ3ตัวครับฮานอยเนาะครับ3ตัวก่อนแล้วก็ขายของต่อ จับ3ตัวก่อนครับ290 390 695 895โอเคครับกับแนวทางหวยฮานอยเนาะก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ